อืม ลูกค้ามาเว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากมาดูฮาร์เลย์สักคันหนึ่งมีแบบว่าเอาราคาแบบไม่ต้องแรงมาก
ฮาร์เลย์
จะซื้อ
มี
ราคา
ให้แฟน
รุ่นไหน
ไม่แรงอ๋อ
เซอร์ไพรส์แฟนอย่างเงี้ยมีไหม
มีรุ่นไหนแนะนำบ้าง
มีพี่จะมี750คันหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวผมมาให้ครับผม
เอามาดูหน่อย นี่ถ้าซื้อให้พี่แซก
ว่าจะชอบไหม ดูก่อนดูก่อนดูราคาดู รถก่อนว่าแบบทรงจะเข้ากับพี่แซคไหมแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนคันเล็กคันใหญ่เพราะว่า
อืม อืม
เราก็ต้อง อุ๊ยเห็นละ
เดี๋ยวขอดูงานก่อนดีกว่า
แรงแบบว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป สวย ถึงเงาวับเลยอ่ะ
เงาเลย
สวยมาก
อันนี้เพิ่งมาใหม่เลยพี่
สวยอ่ะ
หรอเออ
ไม่ต้องรีบนะพี่มิลลี
ไม่หลดไม่หลด โอเคแล้วพี่เวลาทั้งวัน
อุ้ยทรงดีอ่ะ อุ้ยเธอ
สวย
ถ้าซื้อให้พี่แซกแล้วก็ต้องมีซื้อให้พี่เบิร์ดด้วย
นี่เป็น 750 นะพี่ปี15ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
ราคา255,000 บาทครับผม
ไม่แพง
อืม ซื้อให้พี่เบิร์ดด้วยไหมเพราะแกต้องขับไปไหนคู่กันอยู่แล้ว
เพราะว่า เออจะได้แบบเราดูเป็นทีมเดียวกันนิดนึง
มีแบบทรงแบบนี้อีกสักคันไหม
คล้ายๆอย่างเงี้ยที่แบบเวลาขี่ไปแบบมันจะ
คล้ายๆกันมีไหม
อ๋อ
แบบ
มีคันหนึ่งพี่เพิ่งปรับราคาใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
เออเหรอโอเควิ่ง คือแบบว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าสองคันมาเทียบกันแล้วคันไหนน่าจะเหมาะกับพี่เบิร์ดอันไหนน่าจะเหมาะกับพี่แซคมากกว่ากัน
เฮ้ยดูบ่อยอ่ะ น่าเดี๋ยวดูกัน
เพราะว่า
เงาแวบเลย
เออสวยจริง โซแบบมันไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะแบบว่าคนตัวเล็กก็ขับได้
พอดี
คนตัวใหญ่ก็ขับได้มันก็สวย
ราคาไม่แพงด้วย
เออ
เฮ้ยเสียง
มาแล้วมาแล้ว น่ารักอ่ะ คันนี้
ต้อง
แล้วคันนี้เท่าไหร่
อันนี้ราคาเท่ากันเลยพี่
อ๋อเหรอเอออันนี้แค่ไม่มีเขาเรียกอะไรหน้ากากเหรอชิว
อ่าใช่ครับไม่มีคิว
ใช่หรอ
เบาะหลังก็ไม่มีพิงหลัง
หน้ากาก
อันนี้จะเป็นดำด้าน
ครับ
ถังดำด้านอันนี้ดำด้านอันนี้ดำเงา
ของดำด้าน
อันนี้ดูดิเนาะ
อืม เออมันคนละแนวอันนึงก็คง เหมาะกับพี่แซคมากกว่าคันนี้น่าจะเหมาะกับพี่เบิร์ด
ยังไงไหมเอาสองคันเลยไหม
มันต้องสองคันอยู่แล้วเพราะเวลาเขาไปไหนเขาไปด้วยกันตลอดมันก็จะเป็นทีม ราคาแบบถูกมากอ่ะ
ครับผม
คือฮาร์เลย์จริงปะเนี่ย
ฮาร์เลย์ครับฮาร์เลย์เนี่ยเลยพี่
คือแบบเออมันถูกจริงๆนะคือแบบราคาไม่แรงเลยอะแล้วแบบสวยมากกริบมาก
ฮาเลย
เธอว่าเขาจะชอบกันไหม
ชอบดี แฟนซื้อให้ก็ต้องชอบอยู่แล้ว
ต่อให้เราซื้อเวฟ100ก็ต้องชอบ
โอเคเอาสองคันนี้
โอเค โอเคค่ะสองคันนี้เลย
เดี๋ยวพี่จะจัดเซอร์ไพรส์แฟน
ได้ครับผม
ใช่
เดี๋ยวยังไงให้ไปส่งได้ไหม
อ๋อ ไปส่งได้ครับผม
ได้เนาะ
ส่งได้ครับ
โอเค
โอเค
แหมกลับมาได้แล้วนะออกไปร่อนกันมาอีกแล้ว
ไปไหนกันมา
ไปไหนไม่บอกเราด้วยดิ
เที่ยงแล้วไปกินข้าวมาเลย
ไปไหนมาไม่บอกกันเลยนะ โอ้โห ไปไหนมา ทั้งคู่เลยหนีเที่ยวตลอด เดี๋ยวไปไหนก็ไม่ยอมบอกเลยนะ
ไม่บอกหรอก
โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์เอาไว้ที่ไหน
ทำอะไร
เบื่อเซ็งหนีเที่ยวไป
อ๋อ
ให้พี่เบิร์ดให้พี่กับพี่เบิร์ดเซ็งเลยสองคน
คิดถึงเหรอ
โคตรแงกเลย
อ๋อ
ไม่รู้ไปไหนดี
โอ้
ไม่มีอะไรทำอ่ะนะ
เขาไปดู อะไรบางอย่างมาเซอร์ไพรส์เธอ
ดูอะไรไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เขาได้หรอกผมอยากได้อะไรงั้นแล้ว
มันจะเข้าเดือนเกิดเธอแล้วมันต้องเซอร์ไพรส์
ไม่ผม ไม่ให้ไว้
อ่ะไม่เองนะ
ฮะ
ไม่เอาแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่เองนะ
โอเค
เดี๋ยวโทรตามก่อน
อะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ
โทรอะไรอะ
และมีคนนี้ตื่นเต้นกว่าอีก
เฮ้ย
ซื้ออะไรอ่ะ
นะ
โทรอะไรเอ้ยเอาอย่างนี้
ฮัลโหลค่ะ รถพร้อมมาส่งหรือยังคะ
อะไรนะ รถเลยเหรอ
เดี๋ยวเอามาส่งได้เลยนะ
เฮ้ย
ฮะรถอะไร เขาไม่
รอดู
พี่ล้ออะไรพี่ไม่เอานะ
ทำไมเอา200อย่างเดียวเลย
โอ้ก็รู้เยอะเราเข้าใจเรื่องล้ออ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย ของพี่ปะเนี่ยเอาดิ
ไม่รู้ลองดู
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยออย Six tn shop ดีว่า
เฮ้ยพี่อ้อย
ติดตามเขามานานแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่อ้อย
นี่
เฮ้ย
พี่ออยสวัสดีครับพี่ออย Six tn shop
พี่อ้อย
เฮ้ยเธอเป็นอา Six tn shop มาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยคันนี้เพิ่งลงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งลงมาเลยพี่
เห็นเธอเข้าไปกด
อุ้ย
ซื้อ
ไลค์เพจอยู่
ให้เขาจริงปะเนี่ย
จริงดิ
จ่ายตังค์เรียบร้อยครับ
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้มาเก็บตังค์ที่ผมนะ
ไม่มี
ขอบคุณเอ้ยไม่ได้โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้
เฮ้ย
อะ
คันเดียวเหรอ
เธอ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ผมลืม
จัด
ฮะ
แป๊บนึง
ให้
เอาไป
ไอ้
ซื้อมากี่คัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องจัดให้เขา
ไปเอารถลงไปเอารถลง
เอาดี
เฮ้ยใช่เหรอ
จัดให้พี่เบิร์ดด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอาวันไหนก็ต้องจัดคู่
เฮ้ย
เฮ้ย
กัน
ไม่ต้องคุยไปดิ
เบิร์ด เฮ้ยเฮ้ยไปของมึงเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
รุ่นไหนของพี่เบิร์ด
ไม่ให้บอลผ่อนทีหลังให้เขา
อ๋อ
ออกให้ไปก่อน
ผ่อนใจผ่อนใจผ่อนใจ
แล้วของเบิร์ดรุ่นไหนอะรุ่นดี
ไม่รู้เราดูเอง
อย่าบอกนะว่ารุ่นดีกว่าเขาอะ
เฮ้ย โหอันนี้แต่งขับสไตล์ด้วยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ข้าอยากได้คนนี้มากเลย จริง
เดี๋ยวข้าดูคันนั้นก่อนถ้าข้าไม่ชอบข้าให้คันนี้เอง อุ้ย
ให้เลือกเหรอให้เลือก
เสียงเดียวกันเลยอะ เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยสกี้750ที่กัปตันอเมริกาขี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เด็กได้ของเล่นใหม่
เฮ้ยเฮ้ย โง่ด้วย
ขอบคุณพี่ออยมากครับพี่ออย
โง่ด้วย ครับผม
โอ้
ชอบไหม
โอ้ย
ขอบคุณพี่ออยมากพี่ออยผมติดตามพี่ออยมานานแล้วพี่ออย
พี่ออยให้เกียรติมาส่งเองเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เอง
พี่ออยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยที่รักซื้อให้เขาพี่เบิร์ดสองคนเลยเหรอ
สวยไหม
โหดโหด
พี่ออยครับและนี่มันราคาแพงไหมครับ
โหด
ไม่แพงครับผม 255,000 บาทเท่านั้นครับ
สองคันนี้แค่500,000รวมกัน
ใช่ครับผม
500,000 ได้สองคันเลยหูยขี่ฮาร์เลย์ด้วยเบิร์ดสูงน่าจะมาแนวนี้
โอ้ยโคตรคุ้มอ่ะ เออพาต้องเป็นอย่างนี้
นี่ตัวนี้ เดี๋ยวจะขอลองหน่อยนะที่ซื้อแล้วนะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วจริงนะ
จ่ายเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยอ่ะ
ไม่รักโอ้ขอบคุณมากเลยอะ
ลองได้เลยพี่
มา
ลองขี่ลองขี่ลองขี่
ลองขี่คนละรอบเลยอีกก้อนอีกก้อน
ไอ้ขี่ด้วยกันเลยดิ
เฮ้ยเอาดิ
จะได้ดูไงว่าเวลาออกเออมันไปทางโทนเดียวกัน
โอ้
หูย โคตรเท่อะ
โหแล้วคันนี้ทำสไตล์ด้วยอ่ะ
รุ่นนี้มันเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่ชอบมากเลยนะเพราะว่าจะขี่ไปไหนมาไหนมันก็กระทัดรัดมาก เป็นฮาร์เลย์ที่แบบว่าไม่ค่อยเกเรเลยอะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้แล้วแรงด้วยอ่ะ
เราขับไปถ่ายรูปไป เดี๋ยวเลย
อัปเดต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 
ดับเครื่องดิดับโผ แม่
อัปเดตอัปเดต
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปหุย
อัปเดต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 
เธอซื้อให้พี่เองนะ พี่หนีไปเที่ยวไหนไปว่ากันไม่ได้นะ เอ
จริงๆว่าจะเลือกคัน
อไง
โคตรจิโก้เลยอ่ะ
กล้องกล้องนี่โอ้โห
โคตรจิโก้เลยอ่ะ
พี่หน่อย
รัก
เบิร์ด
โอ้
โอ้ย
ค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อเซอร์ไพรส์แฟนเป็นของขวัญให้แฟนนะคะเนื่องในโอกาสต่างๆมีมากมายนะคะ แค่เพียงราคา 255,000 บาทค่ะ
Street 750 ปี 2015 ครับ โทรเบอร์
089
089 911 4064
911 4064 เราไปก่อน
ไปก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ